สวัสดีครับ วันนี้พบกับ REDMAGIC 11 Pro นะครับ ก็เป็น gaming phone เครื่องแรกของโลกเลยนะ ที่มาพร้อมกับระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวนะครับ และยังมาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวแรงอย่างตัว Snapdragon 8 Elite Gen 5 นะครับ ใครที่เน้นเรื่องของการเล่นเกมเนี่ย รุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะครับ เกมที่ผมไป test มาเนี่ยมีทั้งหมด 6 เกมนะ เกมที่ผมชอบที่สุดเนี่ยจะเป็นเกม PUBG นะครับ เพราะสามารถเล่นได้ถึง 120 frame rate เลย และเล่นได้แบบลื่นๆเลยครับ และรุ่นนี้นะครับมันแอบโกงอยู่เหมือนกันนะ เพราะสามารถดึงข้อมูลของหน้าจอได้ด้วยนะครับ คือระหว่างที่เราเล่นเกมเนี่ยเราสามารถที่จะขยายภาพเพื่อดูศัตรูได้ด้วยนะว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนะครับ เวลาที่เราจะเล็งเป้าเพื่อยิงศัตรูเนี่ยมันก็เห็นได้ใกล้กว่าเดิมนะครับ เรียกได้เลยว่าถ้าใครใช้ REDMAGIC 11 Pro เครื่องนี้ในการเล่นเกมนะ โอกาสชนะเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเกือบจะ 100% เลยนะครับ หรือจะเป็นเกม Genshin Impact หรือว่าจะเป็นเกม Asphalt Legends เนี่ยก็สามารถเล่นได้ลื่นไหลมากๆทุกคนภาพกราฟิกต่างๆภายในเกมเนี่ยสวยอลังการมากนะครับ และถ้าหากว่าใครยังไม่รู้จักกับ REDMAGIC 11 Pro เครื่องนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้มารับชมรีวิวกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ ผมต้องฝากให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยช่วยกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ยจะขอบพระคุณมากๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวมารับชมรีวิวกันได้เลยครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ แน่นอนว่าแบรนด์ REDMAGIC เนี่ยเขาจะดีไซน์แบบล้ำๆนะครับ ไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นนะ แล้วก็จะเป็นออกแนวอวกาศหน่อยนะครับ ซึ่งฝาหลังของเขาเนี่ยจะเป็นงานกระจกนะครับ ดีไซน์เป็นแบบใสนะ ผิวเรียบนะครับ ด้านบนฝั่งขวาเนี่ยมีโลโก้ของ REDMAGIC นะครับ เป็นไฟ RGB นะ ที่เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ ด้านบนฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นกล้องถ่ายรูปนะครับ ถ้าจะกล้องลงมาเนี่ยก็จะเป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับ สามารถทำความเร็วได้ถึง 24,000 รอบต่อนาทีเลยนะ ซึ่งเร็วที่สุดในอุตสาหกรรมด้วยนะครับทำให้การหมุนเวียนความร้อนเนี่ยทำได้อย่างรวดเร็วมากๆ ส่วนตรงกลางของตัวเครื่องเนี่ยเราจะเห็นวงกลมขนาดใหญ่สีน้ำเงิน นั่นก็คือระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวนะครับ ที่สามารถดึงความร้อนจากแบตเตอรี่ได้โดยตรงอีกด้วยนะ ซึ่งเป็นครั้งแรกของโลกนะครับ และผมชอบตรงที่เราสามารถมองเห็นการทำงานของระบบได้ด้วย ส่วนขอบของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นงานอลูมิเนียมอลลอยนะครับทีนี้เรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของ REDMAGIC 11 Pro กันบ้างนะครับทุกคน ซึ่งด้านล่างของตัวเครื่องเนี่ยฝั่งซ้ายมือสุดจะเป็นถาดใส่ซิมนะครับทุกคน ซึ่งถาดใส่ซิมเนี่ยจะใส่ได้แค่ 2 ซิมนาโนนะ ไม่สามารถเพิ่ม memory card ได้นะครับ แล้วก็จะมีไมค์ตัวที่ 1 นะตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จนะครับที่เป็นพอร์ต Type C นะ พอร์ต Type C เนี่ยจะเป็นแบบ USB 3.0 Gen 2 นะครับ ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องจะมีปุ่ม Shadow นะครับ ซึ่งปุ่ม Shadow เนี่ยจะมีไฟ RGB ด้วยนะและยังสามารถเปลี่ยนเป็นสีต่างๆได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีช่องระบายความร้อนนะครับ มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power ด้านล่างปุ่ม power เนี่ยจะเป็นปุ่ม Magic Key นะครับ หรือปุ่มสำหรับเข้า game mode นะ แล้วก็จะมีไมค์ตัวที่ 3 นะครับ และด้านล่างสุดเลยเนี่ยจะเป็นปุ่ม Shadow นะครับส่วนด้านบนของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีไมค์ตัวที่ 4 นะ พร้อมจะเสียบหูฟังขนาด 3.5 ครับ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยจะมีช่องระบายความร้อนนะ ส่วนน้ำหนักของตัวเครื่องนะครับ รุ่นนี้จะอยู่ที่ 230 กรัมนะครับ ส่วนในเรื่องของความบางเนี่ยอยู่ที่ 8.9 มิลลิเมตรครับ มาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ทุกคนขออนุญาตเริ่มจากในเรื่องของ CPU ก่อนก็แล้วกันนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite Gen 5 นะครับ clock speed สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 4.6 กิกะเฮิรตซ์เลยนะ สถาปัตยกรรมนะครับรุ่นนี้อยู่ที่ 3 นาโนเมตรเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งจะเป็น 2 core ประสิทธิภาพสูงนะครับ และอีก 6 core เนี่ยจะเป็น core ที่ประหยัดพลังงานนะครับ ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยเป็นตัว Adreno 840 นะครับ ซึ่งผมเองได้ test คะแนน AnTuTu มาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะครับ คะแนนรวมเนี่ยอยู่ที่ 3,909,697 คะแนนนะครับ ในเรื่องของความเร็วความแรงไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะชิปเซตรุ่นนี้ถือว่าเป็นชิปเซตที่แรงที่สุดณเวลานี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่เน้นเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลใจนะชิปเซตที่แรงขนาดเนี่ยมันประมวลผลไวมากนะครับ เปิดแอปพลิเคชันต่างๆ ก็ไม่ต้องรอนานด้วย หรือการสลับแอปไปมาเนี่ยก็ทำได้อย่างรวดเร็วนะครับ ส่วนใครที่ในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ แน่นอนเราว่าคุณสามารถปรับกราฟิกระดับสูงได้แทบจะทุกเกมใน Play Store นะครับ แล้วก็ยังสามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลด้วย ซึ่งเกมที่ผมไป test มาวันนี้ก็มีทั้งหมด 6 เกมนะครับซึ่งเกมแรกนะครับจะเป็นเกม PUBG นะ ในส่วนของกราฟิกเนี่ยผมเลือกมาที่ลื่นไหลนะครับ ในส่วนของ frame rate เนี่ยอยู่ที่ Ultra Extreme นะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาดูกันที่ตัว gyroscope กันก่อนเลยครับทุกคน เนื่องจากเป็นมือถือสายเกมโดยเฉพาะนะ ตัว gyroscope ของรุ่นเนี้ยมันก็เลยลื่นมากๆนะครับ ไม่หน่วงไม่ช้าคือมันแทบจะ real time เลยก็ว่าได้ ใครที่ชอบเล็งเป้าผ่านตัว gyroscope เนี่ยยิงสนุกอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นเกม รุ่นนี้นะครับเขามีชิป gaming REDMAGIC Red Core R4 นะครับที่จะเข้ามายกระดับประสิทธิภาพในการเล่นทำให้การเล่นเกมเนี่ยทำได้อย่างลื่นไหลและเสถียรนะครับ ซึ่งพอผมปรับมาเป็น 120 frame rate เนี่ยต้องบอกว่าลื่นหัวแตกเลยครับ แทบจะไม่มีอาการสะดุดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เราหันซ้ายหันขวาหรือเวลา pan เป้าเนี่ยคือภาพมันดูไหลลื่นและ smooth ไปหมดเลยครับ และถ้าหากว่าเราดึงแถบ Game Space ฝั่งซ้ายออกมานะครับ เลือกไปที่ฟังก์ชันสังเกตศัตรูจากระยะไกลนะ เวลาที่เรากดปุ่ม S ที่อยู่บนหน้าจอเนี่ยระบบจะดึงข้อมูลหน้าจอ มาให้เราเห็นภาพได้ใกล้มากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาที่เราเล็งเป้าศัตรูจากระยะไกลเนี่ยก็จะทำให้การยิงมีความแม่นยำมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ อันเนี้ยมันแอบโกงอยู่เหมือนกันนะยิ่งถ้าหากว่าใครได้ปืนดีๆ ซูมได้เยอะๆเนี่ยโอกาสเป็นผู้ชนะในเกมเนี่ยสูงมากๆ และถ้าหากว่าใครไปเจอฉากตอนกลางคืนนะครับ เราสามารถใช้ Hunter Mode นะครับหรือฟังก์ชันสำหรับใช้ในพุ่มไม้และฉากมืดก็ได้นะ หรือพูดง่ายๆก็คือฟิลเตอร์นั่นแหละทุกคน ซึ่งจะเป็นตัวกรองสำหรับฉากต่างๆ อย่างเช่นฉากกลางคืน เราอาจจะเลือกเป็นโหมดเครื่องมือหรือโหมด Night Vision ก็ได้นะครับ ทั้ง 2 โหมดเนี้ยฉากจะทำให้การมองเห็นศัตรูเวลากลางคืนเนี่ยทำได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ และยังมีอีกหลายโหมดเลยครับที่จะช่วยทำให้ผู้เล่นเนี่ยมองเห็นศัตรูทำได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน และถ้าหากว่าใครต้องการได้อรรถรสที่สมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ เราสามารถใช้ฟังก์ชัน การสั่นสะเทือนในบรรยากาศนะครับ หรือการเปิดใช้งาน 4D Shock นะฮะ เวลาที่มีการปะทะหรือมีการยิงกันเนี่ยตัวโทรศัพท์จะมีอาการสั่น ช่วยเพิ่มความสมจริงระหว่างการเล่นได้ด้วยนะ ถ้าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็ม 10 ผมให้ไป 10 คะแนนเลยครับ ส่วนเกมที่ 2 เนี่ยจะเป็นเกม Asphalt Legends นะครับทุกคน คุณภาพของภาพเนี่ยผมเลือกมาที่คุณภาพสูงนะ ในส่วนของ frame rate เนี่ยผมเลือกมาที่ 120 frame rate นะครับสำหรับใครที่เน้นเล่นเกมรถแข่งชอบภาพกราฟิกสวยๆเนี่ยรุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากครับ ภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยคือมันสวยมากนะพอได้เป็นจอ AMOLED แบบใหม่นะครับ ความละเอียดสูงถึง 2K ที่ให้สีสันเนี่ยสว่างสดใสดีมาก บวกกับการปรับกราฟิกสุดหมดทุกอย่าง เลยทำให้ภาพที่ได้เนี่ยคมชัดนะครับ ส่วนเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นเกมเนี่ยต้องบอกว่าเล่นได้ลื่นมาก ภาพไม่กระตุกเลยนะ และการที่เล่นได้ถึง 120 frame rate เนี่ยฉากข้างทางเวลาที่รถวิ่งผ่านนะครับ ภาพดูไหลลื่นและดู smooth มากๆ ส่วนใครที่กังวลใจว่าพอปรับกราฟิกสุดหมดทุกอย่างและเล่นแบบ 120 frame rate ตัวเครื่องจะร้อนจนเกินไปไหม อันเนี้ยไม่ต้องกังวลใจนะ เพราะรุ่นนี้นะครับเขามาพร้อมกับระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวนะ REDMAGIC Ultra Core Cooling System นะครับ ที่สามารถดึงความร้อนออกจากแบตเตอรี่ได้โดยตรงนะ และยังมีแผ่น Vapor Chamber ขนาดใหญ่ 13,116 ตารางมิลลิเมตรนะครับ มาช่วยกระจายและปล่อยความร้อนอย่างสม่ำเสมอทั่วทั้งตัวเครื่องนะครับ ซึ่งถือว่าแผ่น Vapor Chamber เนี่ยใหญ่ที่สุดในอุตสาหกรรมแล้วครับและยังมี Liquid Metal 3.0 นะครับ มาช่วยถ่ายเทความร้อนโดยตรงบนตัว CPU นะ ช่วยลดอุณหภูมิให้กับชิปเซ็ตได้อย่างมากเลยครับ บวกกับการที่มีพัดลมความเร็วสูง ที่สามารถพัดได้ถึง 24,000 รอบต่อนาที มาช่วยเร่งการระบายความร้อน ก็เลยทำให้ตัวเครื่องเนี่ยอุณหภูมิไม่สูงจนเกินไป เท่าที่ผมได้ลองเล่นมาเนี่ยอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 37-38 องศาเท่านั้นเองนะครับถ้าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็ม 10 ผมให้ไป 10 คะแนนเลยครับส่วนเกมที่ 3 เนี่ยจะเป็นเกม FC Mobile นะครับทุกคนกราฟิกต่างๆผมจะปรับตามนี้เลยครับสำหรับใครที่ชอบเกมแนวฟุตบอลนะเกมเนี่ยเล่นได้สนุกมากครับขอบจอนี่คือบางเฉียบเลยนะไม่มีติ่งกล้องมากวนใจเวลาเล่นเกมเลยนะครับและภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยคือมันสวยมากๆเลยครับส่วนเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นเกมนะครับผมบอกได้เลยว่าเล่นได้ลื่นมากเลยครับนี่ขนาดปรับกราฟิกในระดับสูงสุดนะก็ยังเล่นได้ลื่นอยู่อาการ lag หรือสะดุดระหว่างการเล่นเกมเนี่ยเท่าที่ผมได้ลองเล่นมาก็ยังไม่เจอเลยนะส่วน feeling การ touch ของจอเนี่ยต้องบอกว่าดีมากตอบสนองไวการบังคับทิศทางการเดินการส่งการยิงเนี่ยทำได้ง่ายไม่ช้าไม่หน่วงนะครับทำให้การกะระยะเนี่ยทำได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นและถ้าหากว่าใครกังวลว่าขอบหน้าจอที่บางเฉียบแบบเนี้ยเวลาเล่นเกมจะมีโอกาสทัชลั่นหรือเปล่าเพราะโอกาสที่อุ้งมือจะไปโดนขอบจอเนี่ยมันก็มีอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งเราสามารถเข้าไปที่การป้องกันการสัมผัสขอบหน้าจอผิดตำแหน่งได้นะมีให้เลือกตั้งแต่ขอบขนาดเล็กขอบขนาดกลางและขอบแบบหนักหรือว่าขอบขนาดใหญ่นั่นเองนะครับแล้วเรายังสามารถกำหนดได้ด้วยนะซึ่งมีทั้งหมดถึง10ระดับเลยครับซึ่งถ้าเทียบคะแนนความลื่นเต็ม10เนี่ยผมให้ไป 9.5 คะแนนเลยครับมาถึงเกมที่ 4 กันแล้วนะครับนั่นก็คือ Genshin Impact นั่นเองนะครับซึ่งผมจะเล่นแบบ 60 frame rate นะครับสำหรับเกมเนี้ยผมจะพูดเสมอเลยว่าถ้าเครื่องไม่แรงจริงนะมันจะเล่นไม่ได้นะครับเพราะเป็นเกมที่ค่อนข้างหนักใช้กราฟิกเยอะแต่ไม่มีปัญหาสำหรับ REDMAGIC 11 Pro รุ่นนี้เลยครับคือชิป Snapdragon 8 Elite Gen 5 เนี่ยถือว่าเป็นชิปที่แรงที่สุดในเวลานี้อยู่แล้วนะก็เลยเล่นได้แบบสบายๆเลยครับมาดูกันที่ภาพกราฟิกภายในเกมกันหน่อยครับทุกคนต้องบอกว่าภาพเนี่ยสวยอลังการมากยิ่งเวลาเข้าตีหรือว่าใช้ท่าไม้ตายเนี่ยเอฟเฟกต์มันสวยแบบเวอร์วังมากเลยนะส่วนเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นเกมนะครับต้องบอกว่าเล่นได้ลื่นมากๆเวลาหมุนตัวเวลากระโดดหรือเวลาวิ่งเนี่ยยิ่งเห็นได้ชัดเลยว่าลื่นและดู smooth มากๆแทบจะไม่มีอาการสะดุดเลยครับถ้าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็ม10ผมให้ไป10คะแนนเลยครับส่วนเกมที่ 5 เนี่ยจะเป็นเกม Free Fire Max นะครับทุกคนซึ่งกราฟิกต่างๆเนี่ยผมจะปรับสุดเท่าที่เกมมันปรับได้เลยนะซึ่งจากการที่ลองเล่นมานะครับถึงแม้ว่าจะปรับกราฟิกสุดหมดทุกอย่างนะครับแต่ก็ยังเล่นได้ลื่นมากๆอาการหน่วงอาการสะดุดเนี่ยไม่มีเลยครับภาพกราฟิกต่างๆภายในเกมเนี่ยก็สวยมากๆอีกด้วยนะและยังคงแอบโกงอยู่เหมือนเดิมครับทุกคนถ้าหากว่าเราดึงแถบ Game Space ฝั่งซ้ายออกมาเนี่ยยังคงมีฟังก์ชันการสังเกตศัตรูจากระยะไกลมาให้ใช้งานเหมือนกับเกม PUBG เลยนะเวลาที่เรากดปุ่ม S ที่อยู่บนหน้าจอ ระบบจะดึงข้อมูลหน้าจอมาให้เราเห็นภาพได้ใกล้มากยิ่งขึ้นนะครับเวลาที่เล็งเป้าศัตรูจากระยะไกลเนี่ยไม่ว่าศัตรูจะอยู่มุมไหนก็หาเจอได้ง่ายกว่าเดิมนะครับและยังทำให้การยิงเนี่ยมีความแม่นยำมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยนะยิ่งถ้าหากว่าใครได้ปืนดีๆซูมได้เยอะๆเนี่ยโอกาสเป็นผู้ชนะในเกมก็จะมีสูงมากๆนะครับถ้าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็ม 10 ผมให้ไป 9.5 คะแนนเลยครับส่วนเกมสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเกม ROV นะครับทุกคนซึ่งกราฟิกต่างๆเนี่ยผมจะปรับสุดเท่าที่เกมมันปรับได้เลยนะสำหรับเกมนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าเล่นได้สบายๆเลยครับโดยที่ช่วงเขาตี fight ใหญ่ๆตลอดทั้งเกมเนี่ย frame rate แทบไม่ร่วงเลยครับอยู่ที่ 60 นิ่งๆเลยนะส่วน fight เล็กๆเนี่ยยิ่งไม่ต้องเป็นห่วงเลยไม่มีผลอะไรกับ frame rate นะครับแล้ว feeling touch ของจอนะครับคือดีมากเลยนะ touch ง่ายบังคับทิศทางการเดินก็ง่ายนะครับเท่าที่ผมได้ลองเล่นมาเนี่ยก็ยังไม่เจอปัญหาเรื่อง touch เพี้ยนหรือ touch ไม่ติดแต่อย่างใดนะถ้าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็ม 10 ผมให้ไป 10 คะแนนเลยครับมาถึงเรื่องแรมกับรอมกันแล้วนะครับทุกคนซึ่งรุ่นนี้มีวางจำหน่ายเนี่ยหลายความจุเลยนะถ้าเป็นสี Cryo นะครับก็จะมาพร้อมกับแรม 12 กิก รอม 256 กิกนะครับถ้าเป็นสี Night Freeze นะครับก็จะมาพร้อมกับแรม 16 กิก รอม 512 กิกนะครับและยังมีอีกหนึ่งความจุนะก็จะเป็นตัวแรม 24 กิกนะครับรอม1เทราไบต์นะครับแล้วก็จะเป็นสี Sub Zero นะครับตัวนี้จะมีแรม 16 กิก รอม 512 กิกนะครับแล้วก็จะมีความจุแรม 24 กิก รอม1เทราไบต์นะครับซึ่งแรม 16 กิกเนี่ยเราสามารถขยายแรมเพิ่มเติมได้อีก 12 กิกนะครับในส่วนของแรมเนี่ยจะเป็นแบบ LPDDR5T นะครับในส่วนของรอมเนี่ยเป็นแบบ UFS 4.1 Pro นะครับซึ่งผมเองได้ test ประสิทธิภาพในการอ่านเขียนของรอมมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะครับประสิทธิภาพในการอ่านเนี่ยอยู่ที่ 4,046 เมกต่อวินาทีนะส่วนประสิทธิภาพในการเขียนเนี่ยอยู่ที่ 3,646 เมกต่อวินาทีนะครับมาถึงเรื่องหน้าจอกันแล้วนะครับทุกคนนะต้องบอกว่าหน้าจอเนี่ยเป็นส่วนที่ผมแบบชอบมากเหมือนกันนะครับเพราะหน้าจอของรุ่นเนี้ยทุกคนเห็นไหมไม่มีติ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราดูคอนเทนต์ดูหนังผ่าน YouTube หรือว่า Netflix หรือเวลาที่เราเล่นเกมเนี่ยมันให้อรรถรสที่ดีมากและขอบของหน้าจอเนี่ยก็ยังบางเฉียบมากๆอีกด้วยครับส่วนภายในของหน้าจอเนี่ยได้เป็นจอ AMOLED นะครับทุกคนที่ให้สีสันเนี่ยสว่างสดใสดีมากนะและแสดงฉากที่เป็นสีมืดเนี่ยได้ดำสนิทตามากๆเลยครับส่วนขนาดของหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.85 นิ้วนะครับเป็นหน้าจอที่ใหญ่มากนะและยังมาพร้อมกับความละเอียดสูงสุดถึง 2K นะครับมันก็เลยทำให้หน้าจอของรุ่นนี้มันเหมาะกับการดูคอนเทนต์และเหมาะกับการเล่นเกมมากๆเลยครับและหน้าจอของรุ่นนี้นะครับก็ยังแสงสีฟ้าต่ำด้วยนะได้รับมาตรฐานจากสถาบัน SGS อีกด้วยนะครับส่วน refresh rate ของหน้าจอนะครับรุ่นนี้ให้มาสูงสุดอยู่ที่ 144 เฮิรตซ์นะครับหรือจะเลือกเป็นแบบ 120 เฮิรตซ์ก็ได้ 90 เฮิรตซ์ก็ได้ 60 เฮิรตซ์ก็ได้ หรือจะใช้ฟังก์ชันการสลับอัตโนมัติก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเวลาที่เราเล่น Facebook ไถดูฟีดข่าวเนี่ยต้องบอกเลยว่าไถได้ลื่นและ smooth มากๆเลยครับ ส่วนความสว่างของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้ให้มา peak สูงสุดอยู่ที่ 1,800 nit นะครับทุกคนสามารถไปใช้งานกลางแจ้งได้แบบสบายๆเลยครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับ ทุกคนขออนุญาตเริ่มจากในเรื่องของกล้องหน้าก่อนก็แล้วกันนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับกล้องหน้าได้ความละเอียดมาที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับพร้อมกับรูรับแสง f 2.0 นะกล้องหน้าเนี่ยขนาดของเซ็นเซอร์อยู่ที่1ส่วน 2.77 นิ้วนะครับ ส่วนกล้องหลักนะครับความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะพร้อมกับรูรับแสง f 1.88 นะครับ มาพร้อมระบบกันสั่น OIS ด้วย ขนาดของเซ็นเซอร์เนี่ยอยู่ที่1ส่วน 1.55 นิ้วนะครับ ส่วนกล้องตัวที่2เนี่ยจะเป็นกล้อง wide angle นะครับ ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลเลยนะ พร้อมกับรูรับแสง f 2.0 นะครับ ขนาดของเซ็นเซอร์1ส่วน 2.88 นิ้วนะครับ และกล้องตัวที่3เนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลครับ มาดูกันที่เรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับทุกคนนะซึ่งรุ่นนี้ก็ได้ความจุมามากถึง 7,500 มิลลิแอมป์เลยนะครับ ตัวเครื่องรองรับการชาร์จเร็วเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 80 วัตต์เลยนะ ใช้เวลาในการชาร์จตั้งแต่ 0 ไปจนถึง 100% เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 74 นาทีเท่านั้นเองนะครับ และตัวเครื่องเนี่ยรองรับการชาร์จแบบไร้สายได้ด้วยนะ ซึ่งความเร็วสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 80 วัตต์เลยครับมาถึงเรื่องงานลำโพงกันแล้วนะครับทุกคนนะซึ่งรุ่นนี้ก็ได้ลำโพงมาใช้งานทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ระบบเสียงเนี่ยจะเป็นระบบเสียงของ DTS นะ ต้องขออนุญาตช่อง The Boss Radio ด้วยละกันนะครับ ยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิปเดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักที เธอได้แค่ที่สองของใคร ฉันไม่ต้องการจะต้องเป็นชู้รักของเธอ นี้หนึ่งคือหึงเมื่อใครใกล้เธอ สองคือเพ้อเวลาห่างกัน สามคิดถึงเธอทุกวัน เพื่อนกันไม่เป็นแบบนี้ สี่คืออยากสบตา แล้วคงมาทีหลัง ต้องทน ต้องฝืนอย่างฉันคนนี้ เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ
ส่วนในเรื่องของระบบ Security นะครับหลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยพี่ระบบสแกนลายนิ้วมือเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับรุ่นนี้จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอนะครับซึ่งตัวสแกนของรุ่นนี้จะเป็นแบบ Ultrasonic นะครับที่ทำได้อย่างแม่นยำรวดเร็วมือเปียกน้ำเนี่ยก็ยังสามารถสแกนได้ด้วยนะในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับ Android ใหม่ล่าสุดเลยครับนั่นก็คือ Android 16 นะแล้วก็มีการครอบทับด้วย REDMAGIC OS เวอร์ชัน11 นะครับในส่วนของ Wi-Fi เนี่ยรองรับได้หลายแบบเลยครับอย่างเช่น 2.4 GHz Wi-Fi 5.0 Wi-Fi 6 หรือ Wi-Fi 7 เนี่ยก็สามารถรองรับได้เช่นเดียวกันครับทีนี้เรามาดูกันที่อุปกรณ์ภายในกล่องที่เขาแถมมาให้กันหน่อยนะครับเขาแถมอะไรมาเราใช้งานกันบ้างนะครับชิ้นแรกเลยเนี่ยจะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะซึ่งอะแดปเตอร์เนี่ยสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ 80 วัตต์เลยครับแล้วก็จะมีสาย USB มาให้เรา 1 เส้นนะสาย USB เนี่ยเป็นพอร์ต Type C นะครับเส้นสีแดงนะเป็นแบบ C to C ครับแล้วก็จะมีเคสมาให้เรา 1 ชิ้นนะครับซึ่งเคสเนี่ยจะเป็นแบบแข็งนะในส่วนของฟิล์มกันรอยเนี่ยเขาติดมาให้บนหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นฟิล์มใสนะและชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเข็มจิ้มซิมครับในส่วนของราคาเปิดตัวนะครับนะวันที่ผมทำคลิปรีวิวเนี่ยผมเองยังไม่ทราบเหมือนกันนะว่าทางแบรนด์จะเปิดตัวที่ราคากี่บาทนะครับถ้าผมทราบแล้วเนี่ยผมจะแปะรายละเอียดเรื่องราคาและโปรโมชั่นเนี่ยไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปก็แล้วกันนะครับโอเคครับทุกคนและนี่ก็คือรีวิว REDMAGIC 11 Pro นะครับก็เป็น gaming phone ที่เหมาะกับการเล่นเกมมากๆนะครับมาพร้อมกับชิปเซ็ตที่แรงที่สุดณเวลานี้นะนั่นก็คือ Snapdragon 8 Elite Gen 5 นะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบระบายความร้อนแบบใหม่นะครับก็คือการระบายความร้อนด้วยของเหลวนั่นเองนะครับและยังมีพัดลมระบายอากาศด้วยนะช่วยระบายความร้อนระหว่างการเล่นเกมเนี่ยได้ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครเน้นในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ REDMAGIC 11 Pro เนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้อย่างดีแน่นอนนะครับและยังมีฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆมาให้เราปรับแต่งอีกมากเลยนะถ้าเราใช้มือถือที่ไม่ใช่สาย gaming phone มาเล่นเกมนะเราก็ไม่สามารถปรับแต่งการตั้งค่าอะไรได้นะครับแต่ถ้าบอกว่าเป็นตัว REDMAGIC 11 Pro เครื่องนี้นะครับฟังก์ชันการตกแต่งนะฮะมีมาให้เลือกใช้งานค่อนข้างครบครันเลยทีเดียวนะครับมันก็เลยทำให้ตัวเครื่องเนี่ยแอบโกงกว่ารุ่นอื่นอยู่เหมือนกันนะครับและถ้าหากว่าคุณใช้ REDMAGIC 11 Pro เครื่องนี้เล่นเกมนะผมบอกเลยว่าโอกาสชนะเนี่ยมีมากกว่า 80% อย่างแน่นอนนะครับและถ้าหากว่าคุณดูคลิปนี้จบนะครับแล้วสนใจสินค้านะทุกคนสามารถสั่งซื้อสินค้าผ่าน Product Tag ที่อยู่ภายในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะรับรองได้เลยว่าสินค้าที่คุณสั่งซื้อเนี่ยจะเป็นสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับที่ได้ชมและก็ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ